ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่ สามสิบสี่ ต่อจากอนิเมะภาพที่เห็นในเมืองขณะนี้ดูหนาวเยือกเย็นจนถึงกระดูก ไม่ทันที่กองทัพแมลงของปราสาทสามอัศจรรย์จะได้แผงฤทธิ์ พวกเขาก็ถูกถล่มด้วยทะเลเพลิงและหากระบี่ แหลกสลายกลายเป็นเถ้าถ่าน กองทัพแมลงสามปราสาทอัศจรรย์มากฤทธิ์เดชแต่มาถูกโจมตีโดยไม่ได้ตั้งตัว ทั้งคนทั้งแมลงจึงถูกแผดเผาจนดับดิน กองทัพสตรีแห่งวังผ้ากิเลสก็ร้ายกาจสุดๆ พวกนางถูกโจมตีย่อยยับ กระบี่คมกล้าไร้ประมาณทิ่มแทงลงจากท้องฟ้าทะลวงร่างพวกนางเป็นรูพรุนพวกนางตายไปทั้งยังยืนอยู่เมื่อร่างของพวกนางล้มลงกับพื้นกระบี่บินเหล่านั้นก็บินกลับเข้าไปในกล่องกระบี่ของกองทัพ เคลื่อนที่เร็วเรียบร้อย ทั่วทั้งกองทัพกบฏและศิษย์ทั้งหมดจากทุกๆสำนัก ไม่มีเวลาได้ตั้งตัว และถูกทหารราบทะลวงเข้ามาให้กระเจิดกระเจิงไม่เป็นขบวนทำให้พวกเขาต้องแยกกันต่อสู้อย่างไร้ระเบียบแม้แต่วรยุทธ์ของพวกเขาจะสูงส่งปานใด ศีรษะของพวกเขาก็หลุดล่วง เมื่อถูกพายุหะค่ายกลทหารของแคว้นเหยียนขังล้อมกรอบเอาไว้กำลังฝีมือของศิษย์สำนักเหล่านั้นเหนือล้ำกว่าทหารนายหนึ่ง แต่การร่วมมือต่อสู้ของพวกเขางุนง่ามไม่ชำนาญจึงถูกทำลายโดยกระบวนภายในการบุกครั้งเดียว แน่นอนว่ามีคนบางกลุ่มในกองทัพกบฏที่ถูกฝึกมาให้ร่วมมือกันต่อสู้ทำศึกโดยเฉพาะแต่การโจมตีของแคว้นเหยียนคังรวดเร็วเกินไปพวกเขารับมือไม่ทันเมื่อกองทัพกระจัดกระจายทุกสิ่งก็สายเกินไปแล้ว นี่คือการล้อมสังหารล้างเมืองและมันเกิดขึ้นได้จากการโจมตีฉับพลันด้วยธงเคลื่อนย้ายระยะไกลของลัทธิมารฟ้า กองทัพหรือเมืองใดที่ถูกโจมตีเช่นนี้ มีชะตากรรมเพียงอย่างเดียวสิ้นซากบนภูเขาชายหน้ากากทองแดงเอ่ยว่าสองทางเลือกสองทางเลือกแคว้นเหยียนคังเสนอพวกเขาสองทางเลือกหนึ่งคือถูกกวาดล้างด้วยกองทัพเหยียนคังขับไล่พวกเขาไปจนสุดทะเลใต้สังหารเข่นฆ่าไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียวโยนศพทิ้งเป็นเหยื่อปลานี่คือกฎของจักรวรรดิอีกทางเลือกหนึ่งคือทำตามกฎยุทธจักรท้าประลองกับราชครูตัวต่อตัวจนกว่าจะตายดับกันไปข้าง พวกเขาคิดมาตลอดว่าพวกเขาสามารถเลือกได้ทางใดทางหนึ่งและไม่คิดว่าพวกเขาต้องมาเจอกับสองทางนี้ในเวลาเดียวกัน ราชครูหมายจะเข่นฆ่าพวกเขาในการต่อสู้ประลองขณะเดียวกันก็หมายจะกวาดล้างกองกำลังกบฏให้เหี้ยนเตี้ยน ลัทธิมารฟ้าเข้าสวามิภักดิ์กับราชสำนักตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เจ้าวังผ้ากิเรศร้องเอ่ยขึ้น ตั้งแต่เมื่อใดที่แดนศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งแห่งฝ่ายมารกลายเป็นสุนัขรับใช้ของทางการ เคล็ดลับกระบี่สวรรค์ภาคความชังของวังผ้ากิเรศจะต้องใช้จิตใจภายในของผู้ฝึกอันปราศจากความรัก ชัง หลง และแค้น เพื่อได้มีจิตใจอันสูงส่งพิสูจน์ในเพลงกระบี่ ต่อเมื่อจิตใจปราศจากสิ่งวอกแวก มันจึงสามารถส่องผู้คนได้อย่างกระจ่างดุจคันช่องอันไร้ราคี แต่ทว่าเมื่อเจ้าวังผ้ากิเรศซุยตี้อี้เห็นสานานุศิษย์ของนางถูกเข็นฆ่าร้างบาง จิตใจนางก็พันขุ่นมัว นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ราชครูสังเกตเห็น และปานชีวิตที่ปลายนิ้วของเขาก็แปรเปลี่ยนเป็นแสงกระบี่ พุ่งเข้าไปอย่างไม่สิ้นสุด ทะลวงถึงคอของนางในพริบตา ไม่เพียงแต่จิตใจของเจ้าวังผ้ากิเรศที่ตกอยู่ในความสับสน จิตใจคนอื่นทุกคนก็เป็นเหมือนกัน เมื่อราชครูลงมือต่อเจ้าวังผ้ากิเรศ ก็ไม่มีผู้ใดขัดขวางเขาได้ พวกเราตายแน่ ความคิดนี้ปรากฏในหัวของเฉินหว่านหวินและพวกพ้อง ภูเขานี้ถูกผนึกเอาไว้ในอาณาเขตสามร้อยไร่ของผนึกคุกสวรรค์ คลื่นพลังการต่อสู้จะสะท้อนเด้งไปมาในเสี้ยวจังหวะที่ราชครูปะทะกับพวกเจ้าสำนักเหล่านั้น บัณฑิตทั้งหลายคงจะถูกบดขยี้ให้กลายเป็นฝุยผง แต่ก่อนราชครูจะลงมือโจมตีธงขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นข้างฉินมู่และพรรคพวกปกคลุมร่างพวกเขา และแวบเดียวธงนั้นก็หายไปพร้อมกับกลุ่มบัณฑิตและกิเรนมังกร ในวินาทีต่อมาฉินมู่และคนอื่นปรากฏที่ตีนเขา เฉินหว่านหวิน วินฉือและเย่ชิงหงมองไปยังคนประหลาดที่สวมหมวก พวกเขาและคนนั้นกำลังขี้ปกคลุมธงอีกผืน คนประหลาดสองสามร้อยคนยืนล้อมภูเขาเป็นวงกลม และโบกสะบัดปกคลุมทั้งภูเขา เสียงเก่าแก่ก็ดังไป ธงสองสามร้อยนั้นโบกสะบัด และเมื่อมันลอยไปภูเขาใต้ธงนั้นก็หายวับ พร้อมกับเหล่าบรรดายอดฝีมือระดับเจ้าลัทธิและราชครู เหลือแต่เพียงพื้นที่โล่งกว้างทิ้งเอาไว้ และจวนเจ้าเมืองที่พังราบจากการถูกภูเขาวางทับลงไป เฉินหว่านหวิน วินชือและคนอื่นต่างก็งง ผู้คนประหลาดเหล่านั้น ขี้ธงอีกครั้ง ขี้ปกคลุมพวกเขา ไม่ทันที่เฉินหว่างหวินและคนอื่นจะได้สติกลับมา ธงยักษ์ก็ปกคลุมอีกครั้ง พวกเขารู้สึกว่าโลกหมุนกลายเป็นเกลียว ก่อนที่เท้าพวกเขาจะได้กลับมาอย่างพื้นอีกครั้ง ในตอนนั้นพวกเขาจึงพบว่าได้ออกจากสมรภูมิในต้าเสียงเรียบร้อย ปรากฏบนยอดเขาใกล้ๆ ยอดเขาแห่งนี้สูงเรือล้ำ และมีสายลมโชย เป่าเสื้อผ้าพวกเขาให้ปลิว นอกจากพวกเขาก็มีผู้คนท่าทางประหลาด สวมหมวกไม้ไผ่สองสามร้อยคน เฉินหว่านหวินและพรรคพวกข่มความแตกตื่นเอาไว้ พวกเขาเป็นยอดฝีมือจากลัทธิมาร พวกเขาลักพาตัวพวกเรามาทำไม ลัทธิมารฟ้านั้นสุดแสนลี้ลับเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งของฝ่ายมารแดนศักดิ์สิทธิ์นี้มักกระทำการต่างๆอย่างลึกลับ สภาราชสำนัก จักรวรรดิเหยียนคังพยายามสืบเกี่ยวกับพวกเขาอยู่บ่อยครั้งแต่ไม่อาจขุดคุยข้อมูล ที่มีประโยชน์อะไรออกมาได้การที่ลัทธิมารฟ้าช่วยเหลือราชครูในคราวนี้แถมยังพาบัณฑิตกลุ่มเล็กๆอย่างพวกเขาออกมาจากวังวนแห่งการต่อสู้ ย่อมต้องมีแผนการอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นผู้คนท่าทางประหลาดทั้งหลายก็ถอดหมวกแล้วคารวะด้วยกิริยาของศิษย์คารวะอาจารย์โค้งตัวให้แก่พวกเขา บ่าวทั้งหลายน้อมพบเจ้าลัทธิและธิดาเทพเฉินหวานวินและพรรคพวกก็งงเป็นไก่ตาแตกแล้วรู้สึกไม่สบายใจ จากการที่ยอดฝีมือแห่งลัทธินั้นคารวะแบบศิษย์พบอาจารย์แก่พวกเขา หลวงจีนหวินชื่อนั้นก็เอ่ยว่าข้าไม่เห็นอะไรทั้งนั้นข้าไม่เห็นหน้าพวกเจ้าสักนิดอย่าข้าปิดปากข้านะในตอนนั้นเองเสียงคุ้นเคยก็ดังลุกขึ้นไม่ต้องมากพิธี ขอบคุณเจ้าลัทธิ ผู้คนประหลาดทั้งหลายค่อยๆเหยียดตัวตรงเฉินหวานวินและคนอื่นหันไปมองคนพูดก็เหมือนกับเห็นผี ผู้คนที่ถูกละทิ้งคนแรกที่สามารถเข้าโรงเรียนจักรวรรดิได้ ดารุณบัณฑิตคนแรกแห่งโรงเรียนจักรวรรดิฉินมู่คือเจ้าลัทธิแห่งลัทธิมารฟ้าฉินมู่ก็ยิ้มให้แก่พวกเขาหากดารุณบัณฑิตเป็นเจ้าลัทธิมารฟ้าแล้วใครคือธิดาเทพลัทธิมาร เย่ชิงหงถามขึ้น ซีหวินเซียงนั้นก็ยิ้ม ทำเอาเย่ชิงหงคนหัวลุก ครูผู้สอนแห่งโถงซ่อนแสงแห่งโรงเรียนจักรวรรดิ ครูเจี้ยนซานเฉิง แม้แต่ครูหวินติ้งแห่งโถงเรียงแสงเฉินวานหวินเห็นหัวหน้าโถงกระบี่และหัวหน้าโถงพายุหะ ทำให้เขาตกใจพวกเราต้องตายแน่ๆพวกเราตายแน่หลวงจีนหวินชื่อนั้นเอ่ยว่าเจ้าเห็นหน้าพวกเขาเจ้าก็ตายแน่ๆอยู่แล้วแต่ทำไมเจ้าต้องพูดชื่อพวกเขาด้วย ข้าปิดตาอยู่แต่เมื่อได้ยินชื่อพวกเขาข้าก็ต้องตายเหมือนกันหัวหน้าโถงกระบี่มองบัณฑิตสามคนนั้น เจ้าลัทธิบัดนี้เมื่อพวกเขาเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของพวกเราควรปิดปากพวกเขาไว้เพื่อความปลอดภัยจะดีหรือไม่ หลวงจีนหวินชื่อนั้นลืมตาขึ้นและมองฉินมู่ดารุณเออเจ้าลัทธิพวกเราเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนเจ้ายังเคยต่อยข้าจนน่วมมาก่อนเจ้าจำไม่ได้หรือพี่สาวจิ้งจอกท่านจำได้ไหมว่าข้าจ่ายเงินให้ท่านตั้งมากมายเท่าไหร่ท่านช่วยพูดหน่อยสิครูดิงเอ๋อเนี่ยก็เอียงอายและพางเนี่ยแกว่งหางไปมา ฉินมู่ก็ปลอบใจอย่ากังวลไปบัณฑิตวินทุกคนก็เหมือนกันใจเย็นๆมีค่าอยู่ทั้งคน เขาหันไปมองหัวหน้าโถงโถงกระบี่ พวกเขาล้วนแต่เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่โรงเรียนของข้าเจ้าลองถามเขาดูว่าเขาเต็มใจจะเข้าร่วมลัทธิของเราหรือไม่ หากว่าพวกเขาไม่เจ้าก็กบฝังพวกเขาไว้ที่เนินเขาเขียวและทานใสแห่งนี้ได้เลย ฉินมู่หันกลับไปมองเพื่อนๆ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลข้าจะช่วยจัดการให้เองฉินมู่เอ่ยว่าโถงกระบี่เมื่อเจ้าจะสังหารพวกเขารอให้ข้าพ้นสายตาไปก่อน ว่านหวินชิงหงไม่ต้องกังวลนะพวกเราไม่ใช่ผู้ร้ายใจโหดเหี้ยมเหมือนกับสำนักมารอื่น ดึงใจเจ้ากลับมาจากตาตุ่มได้แล้ว พวกเจ้าไม่เป็นไรหรอกชักกระบี่ไวๆและทำให้พวกเขาเจ็บน้อยลงหน่อยนะ ข้าไดีนเจ้านะหลวงจีนวินชื่อเอ่ยว่าโถงกระบี่อย่าเข้ามาข้าเป็นสาวกลัทธิแล้วบ่ะข้าหมายถึงลัทธิศักดิ์สิทธิ์ เย่ชิงหงเฉินหวานวินนั้นก็มองตากันพี่ใหญ่พวกเราทำอย่างไรดีเฉินหวานวินเอ่ยว่าในเมื่อคราวนี้ลัทธิมารฟ้าได้ลงมือช่วยเหลือราชครูนั่นแปลว่าลัทธิได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสภาราชสำนักพวกเราจะเข้าร่วมลัทธิก็ไม่เสียหายอะไรและหากว่าพวกเราไม่เข้าร่วม เฮ้ยตายแน่เย่ชิงหงนั้นก็โล่งอกเข้าร่วมลัทธิมารฟ้า ก็ไม่เสียหายอะไรถ้าเช่นนั้นพวกเราขอเข้าร่วมเมื่อนางกล่าวแบบนั้นทาสหมาป่าก็ย่อมไม่กล่าวเป็นอื่น เย่ชิงหงนั้น มองซีหวินเซียงธิดาเทพพวกเราไม่เข้าร่วมลัทธิมารฟ้าพวกเจ้าคงไม่ลงมือกับพวกเราจริงๆหรอกใช่ไหมซีหวินเซียงก็หัวเราะเจ้าลัทธิมีจิตใจเมตตาเขาเพียงแต่ล้อพวกเจ้าเล่นเท่านั้น หลวงจีนหวินชื่อก็โล่งอกหลวงจีนน้อยผู้นี้รู้หรอกว่าล้อเล่นดาวรุณบัณฑิตฉินเมื่อกี้เจ้าแค่ล้อเล่นใช่ไหมดาวรุณบัณฑิตฉิน ฉินมู่ก็หัวเราะแต่ไม่พูด วินชื่อก็หน้าซีด ฉินมู่เดินไปยังหน้าผามองไปยังภูเขาอีกลูกซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่ไปหลายสิบหลี สถานที่นั้นคือที่ที่ราชครูและตัวตนระดับเจ้าลัทธิสิบกว่าคนสู้รบตบมือกันผนึกคุกสวรรค์ที่ชายหน้ากากทองแดงและคนอื่นจัดวางไว้บัดนี้ถูกแทงทะลุรูโหว่ปรากฏพายุร้ายกาจพุ่งผ่านออกมาสร้างลมเป่าป่าเป็นจุนต้นไม้ใบหญ้าแทบไม่เหลือถูกฉีกถึงการต่อสู้บนยอดเขาหน้าประวันพันพึงมันคือการฆ่าฟันอย่างเอาชีวิตเข้าแลกระหว่างเหล่าตัวตนระดับเจ้าลัทธิ แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างไกลมีผนึกคุกสวรรค์กั้นกลางเอาไว้แต่ก็สามารถสัมผัสได้ถึงการต่อสู้สะเทือนฟ้าสะเทือนดินได้อยู่ดี ลมค่อยๆพัดเฉินวานวินกับคนอื่นถึงกับ ตื่นตระหนก ทำไมลมที่นี่จึงแรงนักลมกันโชกเหล่านี้เกิดจากการสับประยุทธ์ อันห่างไกลกว่าสิบลี้ พลังลมยิ่งมาก็ยิ่งรุนแรงพัดจนต้นไม้ในภูเขารอบข้าง รู่ไปกับลมและ หอบเอาหนึ่งในนั้นพุ่งขึ้นไป หลังจากนั้นต้นไม้ก็เด้งกลับไปกลับมาล้อมรอบบริเวณ ภูเขานั้น เหมือนจะพังทลายเรียบร้อยฉินมู่เห็นพื้นดินที่ตัวตนอันร้ายกาจเหล่านั้นต่อสู้ปะทะกันทรุดตัวลงไปจนกระทั่งภูเขาสูงถูกกดจนจมดินจนกลายเป็นพื้นราบ มองจากที่ไกลๆแม้ฉินมู่จะใช้เนตรสวรรค์ แต่ก็มองไม่เห็นอะไรชัดเจนนี่ก็เพราะว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของผู้คน ว่องไวเกินไปทำให้แม้แต่เนตรสวรรค์เขียว ก็ยากจะจับร่องรอยการเคลื่อนไหว อย่าว่าแต่จะเห็นกระบวนท่าของพวกเขาเลยฉินมู่สามารถใช้รอยเงาที่พวกเขาเหลือทิ้งไว้เพื่อนับดูว่าเหลือผู้คนกี่คน ตัวตนระดับเจ้าลัทธิอีกคนหนึ่งสิ้นชีวิตไปแล้ว เย่ชิงหงมองไปโดยรอบเห็นยอดยุทธทั้งหลายแห่งลัทธิมารยืนนิ่งอยู่บนยอดเขาสังเกตการต่อสู้ เขาไม่มีท่าทีจะยื่นมือช่วยทำให้เย่ชิงหงเอ่ยว่าพวกเจ้าไม่ไปช่วยหรือไม่ ราชครูสามารถจัดการเองได้การลอบโจมตีของสามปีศาจเฒ่าสามารถทำให้ราชครูอยู่ท่ามกลางไพร่พลนับหมื่นบาดเจ็บได้ แต่หากว่าเป็นราชครูที่ลอบโจมตีผู้อื่น ไม่น่าจะมีใครเป็นคู่มือเขาได้ สิ่งที่ลัทธิมารฟ้าช่วยเหลือราชครูคือการสร้างจังหวะให้ราชครูมีโอกาสได้ลงมือ ทันทีที่เจ้าสำนักเหล่านั้นสูญเสียขวัญกำลังใจมันคือจังหวะที่ดีสุดที่ราชครูจะเข้าโจมตีทันที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลัทธิอันดับหนึ่งแห่งฝ่ายมารช่วยเหลือสนับสนุนราชครูหรือเป็นเรื่องที่ลัทธิมารฟ้าใช้ธงเคลื่อนย้ายระยะไกลเพื่อเคลื่อนย้ายกองทัพแคว้นเหยียนคังเข้ามาในเมือง ก็ล้วนแต่เป็นเรื่องสะท้านสะเทือนใจเราเจ้าสำนัก ข้ารางเลือดสานานุศิษย์ของสำนักเหล่านั้น ทำให้พวกเขาสงบใจสู้ศึกได้ยาก แม้ว่าพวกเขาจะหวั่นใจไม่นานแต่นี่เท่ากับเอาคอมาพาดบนเขียงเมื่ออยู่ต่อหน้าตัวตนระดับราชครูแม้ว่าผู้คนซึ่งมีกำลังฝีมือระดับเจ้าลัทธิเหล่านี้จะเป็นสุดยอดฝีมือในขั้นสะพานเทวะแต่ในขั้นสะพานเทวะเอง ก็มีแข็งแกร่งและอ่อนด้อยเหมือนกับที่ราชครูกล่าว เขาคือผู้ที่ปราศจากจุดอ่อนในทุกๆขั้นวรยุทธ์ไม่ว่าผู้อื่นจะมีมุมใหญ่กว้างแค่ไหน เส้นของพวกเขาก็ไม่มีวันยาวเท่ากับเส้นของราชครูไปได้พลังวัดของเขาเหนือล้ำกว่าคนอื่นและกำลังฝีมือของเขาก็กว้างไกลกว่าผู้อื่นทั้งหลายเช่นกัน ภายใต้สถานการณ์การลอบโจมตี ย่อมไม่มีใครที่อาจจะสามารถต่อกรเขาได้ ต่อให้รับมือสักกระบวนท่าก็ยาก ฉินมู่คาดคะเนว่าราชครูสามารถฉวยโอกาสตอนที่ยอดฝีมือเหล่านี้ถูกทำลายขวัญกำลังใจฉวยโอกาสจู่โจมพวกเขาสี่คน แต่ทว่า จะสร้างความบาดเจ็บให้กับเจ้าสำนักสี่คนได้มากแค่ไหน ก็ขึ้นกับฝีมือความสามารถของราชครูเอง โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ